นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องราวทางประวัติศาสตร์สมัย ก่อนสมัยสุโขทัยนะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องรัฐโบราณในดินแดนไทยครับสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ 1. นักเรียนสามารถอธิบายลำดับวิวัฒนาการ ของ อาณาจักรเจนละและอาณาจักรเขมรโบราณได้ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญ ของรัฐโบราณในดินแดนไทย ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับอาณาจักรเจนละและอาณาจักรเขมรโบราณให้มากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับครูก็จะมีวิดีโอนะครับก่อนเรียนมาให้พวกเราดูนะครับ นี่ก็คือเป็นวิดีโอของอาณาจักรเจนละนะครับ ครับจากที่เราดูวิดีโอจบแล้วนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนก็จะมีความรู้ในเรื่องราวของอาณาจักรเจละและอาณาจักรเขมรโบราณมากขึ้น ครูก็อยากจะมีข้อคำถามมาถามนักเรียนว่า ใครคือประถมกษัตริย์ของอาณาจักรเจละครับนักเรียน
ใครอ่ะ
พระเจ้า พระวรมันที่หนึ่ง
เก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองครับ ต่อมานะครับครูก็จะมาเข้าเนื้อหาในเรื่องของกำเนิดอาณาจักรเจนละนะครับ อาณาจักรเจนละเดิมเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรฟูนันต่อมาในคศ 550 พระเจ้าภววรมัน ซึ่งเป็นประถมกษัตริย์ของอาณาจักรเจนละได้เข้าไปโค่นล้มอำนาจของพระเจ้ารุทธวรมัน ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรฟูนันนะครับ และนี่ก็คือแผนที่ของอาณาจักรฟูนันและอาณาจักรเจนละนะครับที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ โดยนะครับพระเจ้าภววรมันเนี่ยได้ทำการตีเมืองยาทปุระ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรฟูนันแตกนะครับ ต่อมานะครับพระเจ้าจิตรเสนซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าภววรมันได้เข้าไปครอบครองอาณาจักรฟูนัน แล้วก็ ตั้งตนเป็นพระมหากษัตริย์ โดยมีพระนามว่าพระเจ้ามเหนทรวรมันที่หนึ่งและทำการตั้งเมืองเศรษฐปุระขึ้นเป็นเมืองหลวงอยู่บริเวณจำปาสักในประเทศลาวปัจจุบันครับ
ต่อมานะคะจะเป็นในยุคของ พระเจ้าอีสานวรมันนะคะ ในปีคศนะคะ611ถึง629นะคะ พระเจ้าอีสานวรมันเนี่ยเป็นพระโอรสของพระเจ้าจิตรเสนนะคะ ได้ย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองอีสานปุระนะคะ ขยายอำนาจไปทางเหนือจรดเขตแดนของจีนทางใต้ทะเลนะคะ และทางตะวันตกได้มีอิทธิพลถึงดินแดนบางส่วนในภาคใต้ในปัจจุบันนะคะ ต่อมานะคะพระเจ้าเมื่อพระเจ้าชัยวรมันเนี่ย สวรรคตนะคะ พระองค์ไม่มีรัชทายาท จึงให้พระมเหสีที่ชื่อว่า พระนางชัยเทวีนะคะ ได้ขึ้นครองราชย์แทน จึงเกิดความ วุ่นวายนะคะจากการแย่งชิงอำนาจนะคะทำให้นะคะ ทำให้เจละเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนั่นก็คือเจละบกกับเจละน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเจละบก อันนี้เจละน้ำนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าเจละบกตั้งอยู่มีศูนย์กลางตั้งอยู่ที่เมืองอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะบอกนะคะ เจละบกเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองจำปาสักนะคะ ส่วนเจละน้ำเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เมืองอีสานปุระนะคะ ต่อมานะคะในราวคริสตศตวรรษที่ 8 นะคะ พระเจ้า สัญชัยนะคะ กษัตริย์ของชวานะคะได้เข้าไป ตีเมืองเจละน้ำนะคะทำให้เจละน้ำเนี่ยตกอยู่ภายใต้ อำนาจของเมืองชวานะคะ หลังจากนั้นพระเจ้าสัญชัยเนี่ยก็ได้แต่งตั้งพระเจ้าชัยวรมันที่สองเนี่ยปกครองเจละน้ำโดยอยู่ภายใต้ การปกครองหรือภายใต้อำนาจของชวานะคะ
ต่อมาเป็นพระชัยวรมันที่สองนะคะ หรือชื่ออีกอย่างหนึ่งคือพระเจ้าปรเมศวรนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยพอได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วนะคะ พระองค์ก็ได้ รวมเจนละบกกับเจนละน้ำเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วต่อมาพระองค์ก็ได้รับเอาลัทธิไสยเวทนะคะ เข้ามาคือการเปรียบพระราชาเป็นเทวราชานะคะเข้ามา แล้วก็เปรียบ กษัตริย์เนี่ยเป็นภาคหนึ่งของพระอิศวร พระอิศวรเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ
พระศิวะ
เก่งมากค่ะ ซึ่ง
ค่ะ
ต่อมานะคะก็ได้สถาปนาราชอาณาจักรขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อชวานะคะ ต่อไป อาณาจักรเขมรโบราณสมัยพระนครนะคะ เขมรโบราณสมัยพระนครหลวงนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ คืออันแรกเลยคือยุคเริ่มต้นนะคะ อยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 10 นะคะ ต่อมาเป็นยุครุ่งเรืองอยู่ในศตวรรษที่ 11 ถึง 13 นะคะจำไว้นะคะนักเรียนเผื่อครูออกสอบนะคะ ต่อไปยุคเริ่มต้นก่อตัวนะคะ ซึ่งยุคนี้นะคะ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2เนี่ย ที่บอกไปเบื้องต้นว่าพระองค์ได้รวมราชอาณาจักรเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็สร้างเมืองหลวงขึ้นชื่ออินทรปุระนะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยพระองค์ก็ได้นำพราหมณ์ชื่อว่าศิวไกวันนะคะ มารับราชการกับพระองค์แล้วก็ร่วมกันวางรากฐานการปกครองนะคะ โดย มี กษัตริย์เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นพระเทวราชาที่บอกไปข้างต้นเป็นภาคหนึ่งของอะไรคะ
พระศิวะ
เก่งมากค่ะ
ค่ะในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่2นี้นะคะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในสมัยนี้นะคะ มีการนับถือพระศิวะ ดังนั้นนะคะก็เลยมีการสร้างศิวลึงขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทน หรือว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะนะคะ ซึ่งในสมัยนี้ก็มีความเชื่ออยู่ว่าบ้านเมืองนั้นจะ มั่นคงเป็นปึกแผ่นหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่า เรานั้นได้ทำการบูชาศิวลึงได้อย่างถูกต้องหรือไม่นะคะ ซึ่งการประดิษฐานศิวลึงนี้นะคะ ก็ต้องตั้งอยู่บนเนินเขานะคะ ถ้าไม่มีเนินเขาตามธรรมชาติก็ต้องสร้างเนินเขาจำลองขึ้นมาแทนนะคะ พระเจ้าชัยวรมันที่2นี้นะคะ ได้มีการสร้างเมืองหลวงขึ้นมาทั้งหมด 4 แห่งด้วยกันนะคะ ซึ่งแห่งแรกก็คือ อินทรปุระนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาพระองค์นั้นนะคะ ได้ทำการย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่บริเวณทะเลสาบเขมรซึ่งเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สร้างเมืองหริหราลัยขึ้น ต่อมาพระองค์ก็ย้ายเมืองหลวงอีกนะคะ มาอยู่แห่งที่3นะคะ ได้ตั้งชื่อว่า อมเรนทรปุระนะคะ และสุดท้ายเมืองหลวงที่พระองค์ได้สร้างขึ้นนะคะ มีชื่อว่า มเหทรบรรพต โอเค เรามาทบทวนกันนะคะ ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่2สร้างเมืองหลวงขึ้นมาทั้งหมดกี่แห่งคะ
4แห่ง
มีอะไรบ้างคะ1อิน
ทรปุระ
โอเค2อะไรคะ
หริพาลัย
หริหราลัยเก่งมากค่ะ แห่งที่สามค่ะ
อมเรนทรปุระ
โอเคค่ะและแห่งสุดท้ายคือ
มเห
โอเคเก่งมากนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ พระองค์นั้นก็ได้สร้างวิหารที่สร้างด้วยหินขนาดใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือวิหารบากองจำไว้นะคะว่าวิหารบากองเป็นวิหารที่สร้างขึ้นด้วยอะไรเป็นครั้งแรกคะ
ด้วยหิน
เก่งมากค่ะ และอีกวิหารหนึ่งที่โดดเด่นในสมัยของพระองค์นะคะ ก็คือวิหารพระโค ซึ่งวิหารพระโคนี้นะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐานประติมากรรมบรรพบุรุษนั่นเองนะคะ
ค่ะต่อไปเป็นสมัยพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งนะคะ พระองค์เนี่ยได้สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ ไว้เก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนะคะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำนี้นะคะจะไว้รองรับน้ำจากแม่น้ำเสียมราชนะคะ มีชื่อว่าบารายตะวันออกนะคะ ในสมัยพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งเนี่ยเมื่อพระองค์ครองราชย์ได้2 ปีนะคะ พระองค์เนี่ยได้สร้างเมืองหลวงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อตามพระนามของพระองค์นะคะ ชื่อว่าเมืองยโสธรปุระนะคะ ซึ่งเมืองหลวงนี้เนี่ยเป็นเมืองหลวงแรกนะคะที่มีคูกั้นล้อมรอบเมืองนะคะ แล้วก็พระองค์เนี่ยยังได้สร้างวิหารอีกมากมายตามบนภูเขานะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือเป็นเขาพระวิหารนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเขาพระวิหารอยู่ที่ไหนคะ
ศรีสะเกษค่ะ
ถูกต้องนะคะ อีกอย่างหนึงก็คืออยู่ที่เขมรนะคะเด็กๆเคยไปไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แต่ถ้าจะไปนะคะ ถ้าไปทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนักเรียนต้องทำเรื่องข้ามแดนไปที่เขมรก่อนนะคะก็จะไปเยี่ยมชมได้นะคะ แต่ถ้าดูที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะดูได้แค่มันจะมีจุดเยี่ยมชมของอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ค่ะต่อไปเป็นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 นะคะ สมัยนี้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะคะ เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวิชาการนะคะที่เด่นๆเลยก็คือจะมีวรรณคดี ปรัชญา ศาสนานะคะ แล้วก็ในสมัยนี้เนี่ยพราหมณ์มีบทบาทหน้าที่ในการเผยแผ่ความรู้ในด้านต่างๆนะคะ และในสมัยนี้นะคะ วิหารที่พระองค์เนี่ยได้อุทิศตนสร้างขึ้นมาได้อย่างสวยสดงดงามนะคะ ซึ่งก็คือวิหารบรรทายศรีนะคะ
ต่อมานะครับนักเรียนเรามาดูในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรเขมรเลยนะครับนักเรียนซึ่งจะเริ่มจากเมื่อสิ้นสุดพระเจ้าอะไรครับ เมื่อกี้พระเจ้า ชัยวรมันที่5นะครับผมเสื่อมอำนาจลงไปนะครับในขณะนั้นนะครับเขมรเนี่ยก็เกิดการจลาจลกลางเมืองเป็นระยะเวลายาวนานนะครับต่อมาผู้เข้ามารวบรวมก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะครับผมเป็นผู้เข้ามารวบรวมรวมถึงปราบจลาจลในตอนนั้นนะครับแล้วก็ขึ้นครองราชย์ในสมัยนั้นนะครับ เรามาดูกันในสมัยของพระเจ้า สุริยวรมันที่1นะครับผมซึ่งพระเจ้าสุริยวรมันที่1เนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์องค์สำคัญของเขมรเลยนะครับมีการเผยแผ่อำนาจไปอย่างกว้างขวางนะครับอย่างที่เราเห็นตรงนี้ในสไลด์คือจะเป็นสีชมพูนะครับนักเรียนอาจจะเห็นได้ว่าบริเวณที่พระเจ้าสุริยวรมันที่1ขยายเรียนออกไปเนี่ยกว้างขวางมาถึงประเทศไทยในปัจจุบันเลยนะครับผมซึ่ง ปราสาทสำคัญ นะครับสถาปัตยกรรมที่สำคัญที่พระเจ้าสุริยวรมันได้สร้างขึ้นนะครับก็จะเป็นปราสาทตาแก้วนะครับปราสาทตาแก้วเนี่ยจะเป็นปราสาทที่สร้างด้วย หินทรายนะครับครั้งแรกนะครับผมซึ่งมีการสร้างมาตั้งแต่พระเจ้า ชัยวรมันที่5แล้วนะครับผมซึ่งด้านบนของปราสาทนะครับจะมีพระปราง5ยอดอยู่บนนั้นซึ่งเป็นที่ประทับของพระองค์นะครับนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งเลยก็มีนะครับปราสาท พิมานนาคหรือพิมานอากาศซึ่งมีตำนานเล่าขานนะครับว่าเป็นสร้างให้กับพระเจ้าสุริยวรมันที่1ครับซึ่งพบรักกับธิดาพญานาคนะครับซึ่งทุกคืนเนี่ยธิดาพญานาคก็จะแปลงกายด้วยเป็นหญิงสาวที่งดงามมาอยู่ที่ปราสาทตรงนี้นะครับผมซึ่งก่อนที่พระเจ้าสุริยวรมันที่1จะไปหาหญิงคนอื่นๆก็ต้องมาหาธิดาพญานาคก่อนไม่อย่างนั้นจะเกิดภัยพิบัติต่อเมืองเขมรนะครับซึ่งตำนานนี้นะครับกล่าวเล่าขานว่าดินแดนเขมรเนี่ยเป็นดินแดนของพญานาคนะครับผม เป็นไงบ้างครับนักเรียนสำหรับ พระเจ้าสุริยวรมันที่1พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
ต่อมาเรามาดูคนต่อไปเลยนะครับผมเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่2นะครับผมซึ่งก็เป็นกษัตริย์คนสำคัญของเขมรเหมือนกันเนื่องจากพระองค์มีการสร้างอะไรครับ นคร
นครวัด
นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในปัจจุบันนะครับผมซึ่งนอกจากมีการสร้างปราสาทแบบนี้แล้วครับพระองค์ก็ได้ทรงคิดค้นระบบชลประทานขึ้นมานะครับเป็นการลำเลียงน้ำขนส่งน้ำนะครับนอกจากนี้นะครับเนื่องจากด้วยปัจจัยต่างๆนะครับ การสร้างนครวัดการสร้าง ลำน้ำขึ้นเนี่ยนะครับการสร้างขุดลำคลองขึ้นจำเป็นต้องใช้บุคลากร จำนวนมากนะครับจึงทำให้เขมรเนี่ยต้องเสียประโยชน์จากส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเกณฑ์แรงงานนะครับค่าเสบียงอาหารนะครับจึง เป็นปัจจัยที่ทำให้เขมรเนี่ยล่มสลายไปในสมัยของพระเจ้าวรมันที่ พระเจ้าสุริยวรมันที่2นะครับผม
ทีนี้เรามาดูผลจากการที่ขยายอำนาจและก็การสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่นะคะ ในสมัยนี้ค่ะทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเสริมกำลังกองทัพนะคะ ตลอดจนที่ศัตรูทางตะวันออกนั่นก็คือกองทัพจามนะคะ เข้ามารุกรานในพระนครในสมัยนั้นนะคะทำให้เขมรในสมัยหลังนี้มีความอ่อนแอลงค่ะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในคริสตศักราช 1191 ถึง 1219 นะคะ ซึ่งพระองค์นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่มากความสามารถไม่ว่าจะเป็นทางด้านการนักรบ นักการปกครอง แล้วก็นักการก่อสร้างนะคะ ซึ่งในรัชกาลของพระองค์นั้นนะคะ พระองค์ก็ได้ทำการสู้รบกับกองทัพจามนะคะ ก็ได้ขับไล่พวกจามออกไปได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ยังจะสร้างปราสาทต่างๆขึ้นนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่รบกับกองทัพจามได้สำเร็จนั้นนะคะ จามก็ได้อยู่ภายใต้ของการยึดครองของพระองค์ในสมัยนั้นนะคะ แล้วก็ในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นี้นะคะ ก็ยังมีการสร้างนครธมนะคะ บ้างก็เรียกว่า พระนครหลวงนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการสำหรับการลุกลานของศัตรูภายนอกนะคะ มีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบไว้เลยนะคะ ใจกลางพระนครก็จะมีตัวปราสาทที่ชื่อว่าปราสาทบายนนะคะ ก็มีปราสาทบายนนี้ก็มีการสลักหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ไว้นะคะ อยู่บนยอดปราสาท บ้างก็เชื่อว่าเป็นพระพักตร์ของพระอวโลกิเตศวรนะคะ ที่เปี่ยมล้นเป็นด้วยความเมตตา ซึ่งจะสังเกตได้ว่าใบหน้าของพระองค์จะมีความยิ้มอยู่เนืองๆนะคะ ก็เป็นการที่แสดงให้เห็นว่าพระองค์นะคะได้รับเอาพระพุทธศาสนามาผสมกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูไว้แล้วนะคะ ขอบคุณเจริญค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะพาเล่นเกมเพื่อที่จะทบทวนความรู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง เรามาดูเกมของเรานะครับ Are you ready?
Yeah.
เอาละครับต่อไปครูจะอธิบายกฎกติกาของเราว่าเราจะเล่นเกมแบบไหนนะครับก่อนอื่นเนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยมานั่งแถวเดียวกันก่อนให้เด็กหญิงแป้งแล้วก็เด็กชายบาสมานั่งกับเพื่อนๆที่หน้าแถวก่อนขยับมานั่งกับเพื่อนเลย พอทุกคนนั่งที่ครบปุ๊บครูจะส่งเรือน้อยๆลำนี้ไปที่คนแรก ครูจะให้ส่งไปเรื่อยๆโดยที่นักเรียนห้ามโยนเด็ดขาดถ้าใครโยนแสดงว่าทำผิดกฎกติกาครูจะให้คนนั้นเนี่ยตอบคำถาม ส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอหมดเวลาปุ๊บเรืออยู่ที่ใครคนนั้นจะเป็นคนตอบคำถามและได้เล่นเกมโอเคนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มที่เด็กหญิงเป้งให้เป็นคนส่ง พร้อมนะพร้อมนะ Are you ready? Yes. โอเค ส่งครับ ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ โอเคเร็ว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 ไปไปเร็วไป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  ไป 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 ไปนักเรียนค่ะ ที่เด็กหญิงเมย์ใช่ไหมค่ะเด็กหญิงเมย์พร้อมไหม พร้อมค่ะ อาณาจักรเจนลาถูกแบ่งแยกออกเป็นกี่ส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนหรือว่าสี่ส่วน สองส่วนค่ะ สองส่วนเป็นคำตอบที่ถูกไหมคะนักเรียน ถูกค่ะ ให้เพื่อนค่ะ
อ่ะนักเรียนพร้อมหรือยัง Yes.
พร้อมแล้ว
โอเคดีมากค่ะ ส่งค่ะ ไป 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 ไประเบิดแล้วค่ะ อยู่ที่ใครคะ เด็กหญิงขมิ้นเด็กหญิงขมิ้นพร้อมไหม เรามาดูคำถามของเด็กหญิงขมิ้นกันว่าจะได้ไหม ผู้ที่รวบรวมอาณาจักรเจนละ และตั้งตนเป็นอิสระจากชวาคือใคร
พระเจ้าชัยวรมันที่สอง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ของรางวัลเดี๋ยวเรามารับท้ายคาบเนาะ เอามารับรางวัลเลยค่ะ มีใครบ้างนะ เด็กหญิงจีจี้เด็กหญิงมาเด็กหญิงขมิ้นเด็กหญิงหมิว แล้วก็เด็กหญิงแป้งนะคะ ต่อแถวเร็วต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเร็ว ต่อแถว อาเด็กหญิงจีจี้ เด็กหญิงไม ตั้งใจเรียนนะลูกเด็กหญิงแป้ง เด็กหญิงหมิว แล้วก็เด็กหญิงขมิ้นเข้ามาเลยค่ะ หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา สรุปความรู้วันนี้ทั้งหมด แต่ว่าสรุปความรู้คุณครูจะให้เราทำเป็นกลุ่มเป็น mind mapping สรุปยอดความคิดของเราเนาะทีนี้เนี่ย ไม่ค่ะ ครูจะได้ทำส่งภายในห้องเรียนเลยแล้ว ทีนี้เนี่ยครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น3กลุ่มนะ ให้ทำด้วยกัน
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยครูก็จะให้ออกมารายงานหน้าชั้นเรียนว่ากลุ่มเราเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้าง
อาณาจักรยังไม่เสร็จจากเลย
เจนลานะได้ไหมพอได้อยู่เนาะ ถูกแล้วค่ะเด็กหญิงผู้เด็กหญิงผู้ก็อ่านให้เพื่อนแล้วก็ไก่ร่วมกันนะคะ
แล้วก็แตกออกไปใช่ไหมคะเป็นพ่อแม่ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเจนละบกกับเจนละน้ำใช่ไหมเด็กหญิงเบ
ใช่ค่ะคร
โอเค ถูกตู้อง ก็ต้องวางแผนให้ดีนะ
โอเคค่ะครู
ลายมือสวยมาก อ่ะนักเรียนทำเสร็จกันหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จกันแล้วทุกกลุ่มเนาะ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนโดยส่งตัวแทนกลุ่มออกมา มาเล่าว่าเราได้เรียนอะไรบ้าง เรามีความรู้อะไรบ้างในวันนี้อ่ะเรามาเริ่มจากกลุ่มแรกฝั่งซ้ายมือครูเลย อ่ะใครจะออกมานำเสนอคะ อ่ะขอบคุณให้เด็กหญิงเมย์หน่อยค่ะ
ค่ะ
เรามาดูซิว่าเพื่อนได้อะไรบ้างในวัน
ค่ะก็ จากที่ทำใบงานนะคะเป็นสรุปอาณาจักรเจนละแล้วก็อาณาจักรเขมรโบราณนะคะโดยแบ่งออกเป็น2อาณาจักรนะคะก็คืออันแรกก่อนนะคะเจนละเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเจนละบกแล้วก็เจนละน้ำนะคะโดยก่อตั้งเจนละเนี่ยจะตั้งโดยประถมกษัตริย์ที่ชื่อว่าพระเจ้าภววรมันนะคะ โดยเจนละบกเนี่ยจะมีศูนย์กลางอยู่ที่จำปาสักประเทศลาวนะคะเจนละน้ำเนี่ยจะอยู่ที่อีสานปุระนะคะ แล้วก็อาณาจักรเขมรโบราณนะคะอาณาจักรเขมรโบราณเนี่ยแบ่งออกเป็น2ยุคนะคะนั่นก็คือยุคก่อตัวแล้วก็ยุครุ่งเรืองนะคะยุคก่อตัวนะคะสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2นะคะพระองค์สร้างเมืองหลวงชื่อว่าอีสานปุระนะคะ
อืม
แล้วก็ยุครุ่งเรืองเนี่ยแบ่งออกเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่1ได้สร้างปราสาทตาแก้วแล้วก็ปราสาทพิมานนาคแล้วก็หรือว่าพิมานอากาศนะคะที่ตามตำนานเล่าว่านะคะพระองค์เนี่ยก็ขึ้นไปนะคะพอดรักหรือไปมีความรักกับธิดาพญานาคนะคะอยู่ในปราสาทนี้นะคะ
จำได้ดีทีเดียวเลยนะคะในส่วนนี้
แล้วก็ พระเจ้าสุริยวรมันที่2นะคะสร้างนครวัดแล้วก็ระบบชลประทานค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้ เก่งมากเลยของกลุ่มนี้สรุปได้ดีมากอ่ะกลุ่มต่อไปมาดูซิเด็กหญิงไมค์
ชื่ออาไมด้าค่ะ
เอาอแมนดา อ่ะอแมนดาออกมาจ้ะ อ่ะเล่าซิอแมนดาได้อะไรบ้างในคาบนี้
ก็เจลานะคะก็ตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของกัมพูชานะคะตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำโขงทางตอนเหนือของกัมพูชาแล้วก็ทางตอนใต้ของประเทศลาวนะคะแล้วก็ มีปฐมกษัตริย์ก็คือพระเจ้าภววรมันที่หนึ่งแล้วก็มีน้องชายชื่อเจ้าชายจิตเสนนะคะภายหลังได้ตั้งตนเป็นกษัตริย์ได้เปลี่ยนชื่อว่าพระเจ้ามเหนทรวรมันนะคะแล้วก็ภายหลังเจลาถูกแบ่งออกเป็นเจลาบกแล้วก็เจลาน้ำนะคะถูกผนวกรวมกันอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะคะแล้วก็เข้ามาถึงเขมรโบราณนะคะเขมรโบราณก็จะมีลักษณะโดดเด่นนั่นก็คือ ในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองนะคะก็สร้างนครวัดแล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะสร้างปราสาทบายนนะคะแล้วก็ทรงขับไล่กองทัพจามออกไปได้สำเร็จนะคะแล้วก็สร้างพระนครใหม่ที่อยู่ที่ปราสาทบายนนะคะก็ปราสาทบายนนี้ก็มีการสลักพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหรือ เชื่อว่าสลัก หน้าของพระพักตร์พระอวโลกิเตศวรนะคะแล้วก็เป็นการนำเอาศาสนาพุทธนิกายมหายานเข้ามาผสมกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยค่ะ
อ่า อ่ะปรบมือให้เด็กหญิงไม้ด้วยค่ะเก่งมากๆเลยกลุ่มนี้ก็เก่งมากอ่ะกลุ่มที่สามเด็กหญิงเพชรออกมาสิ วันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้างสรุปได้อะไรเอ่ย อ่ะกลุ่มนี้ถือในที่ให้ครูด้วย
ค่ะจากที่ได้เรียนมานะคะ กลุ่มของข้าพเจ้านะคะ ก็จะสรุปออกมาได้ออกเป็นสองอาณาจักรคืออาณาจักรเจนลาแล้วก็อาณาจักรเขมรนะคะ โดยอาณาจักรเจนลาเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือเจนลาบกนะคะ จะตั้งอยู่ที่จำปาสักนะคะ แล้วก็เจนลาน้ำตั้งอยู่อีสานบุระนะคะ ส่วนอาณาจักรเขมรก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองยุคนะคะ ก็คือยุครุ่งเริ่มต้นกับยุครุ่งเรืองสูงสุดนะคะ ในยุคของยุคเริ่มต้นก็คืออยู่ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 10 ยุครุ่งเรืองสูงสุดเนี่ยอยู่ในคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ๊ยสวยมากเลย ทำได้สวยมากอ่ะทุกคนเก่งมากเลยอ่ะเขียนเสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะวันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนก็ได้ความรู้ ไปอย่างมากเลยดูจาก บทสรุปแผนผังความคิดของนักเรียนแล้ว เราสรุปได้ว่าอาณาจักรเขมรแล้วก็เจนละเนี่ยปัจจุบันตั้งอยู่ที่ประเทศอะไรจ๊ะ กัมพูชาเนาะเป็นอาณาจักรโบราณอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรเจนละและเขมรเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน ถ้าเราจะศึกษาเราสามารถศึกษาได้จากสถานที่แหล่งโบราณเยอะแยะมากมายเลยถูกต้องไหม
อ่า
นครวัดเกี่ยวไหมจ๊ะ
เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวค่ะ
ปราสาทบายนเกี่ยวไหม
เกี่ยวค่ะ
โอเค ถือว่าวันนี้เนี่ยครูให้คะแนนเต็ม10สำหรับแผนผังความคิดอ่ะปรบมือให้ตัวเอง
ค่ะ เลิศมากค่ะ
ทีนี้เนี่ยครูจะฝากการบ้านไว้นิดนึง แล้วเราค่อยมาเล่าในคาบต่อไป
ค่ะ
ครูจะให้นักเรียนไปศึกษาว่า หมู่บ้านของเราเนี่ยมีความเป็นมายังไง อาจจะไม่ต้อง ฟิกถึงช่วงเวลาที่ชัดเจน อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ในเรื่องของการบอกเล่า ประวัติศาสตร์บอกเล่าก็คือว่าเอาความที่คนแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเล่าให้ฟัง แล้วเอามาเล่าให้เพื่อนฟังไม่ต้องจดเป็นกระดาษเป็นงาน เดี๋ยวครูจะถามในรายเป็นรายบุคคลในห้องว่าเราได้อะไรมาบ้าง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการตั้งใจเรียนของพวกเราทุกคน เจอกันคาบหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ